เถียงกันเมื่อไหร่ให้คุณนึกข้อนี้ไว้เลยนะคะ เวลาที่คุณมีปากเสียงกับใครก็ตามนะคะ แน่นอนเรามีปฏิสัมพันธ์เจอกันทุกวันมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ แต่เวลาที่คุณมีสติรู้ตัวนะจำประโยคนี้ไว้ เวลาที่คุณเถียง คุณกำลังทำให้ตัวเองอยู่ในห้วงอารมณ์ที่ไม่มีความสุข ซึ่งนั่นมันไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มจะแลกโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เถียงกันให้เลือกความสุขมากกว่าความถูกต้องโอเคไหมมันจะคิดถูกหรือคิดผิดอ๋อเธอเป็นคนผิดเธอเป็นคนถูกคุณก็รับได้ทางนั้นอาจจะพูดว่าโอเคขอโทษฉันขอโทษฉันเสียใจโปรดให้อภัยฉันฉันรักเธอหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เป็นคำที่เออเป็นความรักหรือว่าหยุดเถียงก่อนแล้วก็อยู่ในห้วงของความปิติสุขเลือกที่จะมีความสุขมากกว่าการลงไปเถียงเพราะเถียงกันไม่มีวันจบโอเคไหมคะเป็นเรื่องเป็นราวและอีกคนนึงก็คิดเรื่องราวไม่ดีคุณก็คิดเรื่องไม่ดีต้องมาเอ่อเอาเหตุผลมาสนับสนุนกันอีกไม่สนุกเลยแล้วก็อย่ายอมแลกความสุขไปกับการเถียงเถียงเมื่อไหร่ปุ๊บ bye bye เดี๋ยวเราค่อยเจอกันไปลันลาก่อนมีความสุขก่อนเวลาคุณมีความสุขนะคุณจะพูดแต่ของดีเห็นแต่ของดีซึ่งกันและกันแล้วก็เพิ่มพูนซึ่งกันและกันแล้วก็มีแต่ความรักให้แก่กันห่วงใยกันด้วยความรักแล้วก็เพิ่มพูนซึ่งกันและกันเนอะโอเคครูฝากไว้เท่านี้ด้วยเวลาเถียงกันให้เลือกความสุขเป็นอันดับแรกโอเคไหมคะบ๊ายบาย